สวัสดีครับ มาพบกับเพจ Aof Amulet เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดรับจองจอบ4นะครับ จอบ4เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เลย เปิดจองนะครับ เฉพาะเนื้อทองแดงกับทองเหลืองเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ หลังไมค์ได้เลยนะครับผมขึ้นรูปให้เลยจอบ4นะครับ นานๆจัดสร้างที อันนี้จอบ3ถ้าเป็นแบบนี้จอบ3นี่จอบ3มีกล่องเดิมครบเลย ให้ดูกล่อง จอบ4ออกนะครับกำลังออก ปีหน้าต้นเดือนประมาณปีหน้าต้นเดือนพี่จอบ4นะครับ เป็นเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่แบบนี้เลย อันนี้จอบ3อันนี้จอบ3นะถ้าจอบ4เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เป็นเนื้อทองแดงกับทองเหลืองเปิดจองเท่านั้น เปิดจองเท่านั้นนะครับ พระได้ประมาณ ได้รับพระประมาณ ต้นปีประมาณต้นปีปีหน้านะต้นปีปีหน้าได้ของแน่นอนไม่มียอดลมนะพี่ซื้อผมสบายใจได้ อยากจะนัดรับนัดดูของได้เลยมีบริการจัดส่งปลายทางด้วย นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเปิดรับจองเนื้อทองแดงกับทองเหลืองเท่านั้นพิมพ์ใหญ่นะไม่ใช่พิมพ์เล็กนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ นะครับวัดกำแพงนานๆจัดสร้างทีนะพี่วัดกำแพงไม่จัดสร้างเยอะนะครับนี่ จอบ3ทุกวันนี้เล่นกัน18,000 9,000แล้ว เนี่ยจอบ3นะครับวัดกำแพงนะไม่ได้วัดอื่นนะครับย้ำว่าวัดกำแพง เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลยแต่เป็นจอบ4นะครับนี่ วัดกำแพงพี่พวกพี่น่ารู้อยู่จัดสร้างน้อยมากวัตถุมงคล แล้วนานๆทีจัดสร้างด้วยเขาไม่จัดสร้างมั่วซั่วเหมือนหลวงพ่อพัดเหมือนหลวงพ่อเกจิอื่น โอเคนะมีจำนวนสร้างอะไรชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นนั้นรูปให้เลย ใครสนใจนะครับ ผมเอาราคาเบาเลยนะครับเอาราคา 1,399 จะเลือกได้เอาทองแดงหรือทองเหลือง พิมพ์ใหญ่นะ 1,399 เท่านั้น ใครสนใจนะครับไม่มียอดลมแน่นอนได้ของชัวร์จองกับผมเนี่ยไม่ต้องห่วง ทักแชทบ้าน add ไลน์ add บ้านฟ้าทัก Facebook ทักไลน์มาได้เลย นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปขึ้นอะไรให้ ระวังมิจฉาชีพ นะครับยอมซื้อพระกับคนที่แพงหน่อยยอมจ่ายกับคนที่มีเครดิตจ่ายแพงนิดนึงแต่ได้ของดีของชัวร์พี่ ดีกว่าเราหาซื้อพระถูกๆได้พระอุดพระซ่อมต้องมานั่งลุ้นอีกมาส่งของไม่ส่งของ แล้วโดนยอดลมกันบานโดนยอดลมกันบานเลยเนี่ยรุ่นเนี้ย โดนยอดลมกันบานเลยรุ่นนี้นะครับจอบ4เนี่ยระวัง ซื้อขายระวังดูดีระวังมิจฉาชีพแล้วอย่าโอนตังให้ใครเช็คชื่อเช็คนามสกุลรอบคอบ ราคา 1,399 ถ้าใครสนใจ หลังไมค์มาไม่มียอดลมได้ของชัวร์แน่นอนมีพิธีปลุกเสกมวลสารชัดเจน แล้วประเด็นคือจอบพิมพ์ใหญ่ด้วยนะไม่ได้พิมพ์เล็กนะครับจอบพิมพ์ใหญ่ ในราคา 1,399 บาทใครรับพิมพ์รับใต้คอมเมนต์แล้วทัก แชทไลน์ชักแชท Facebook ได้เลยนะครับโอเค นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เดี๋ยวครับเดี๋ยวมีกิจกรรมมีข่าวสารอะไรดีๆมาบอก กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านเลยเคารพและให้เกียรติเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ เปิดจองนะระวังระวังมิจฉาชีพใกล้หมดแล้วนะ